มาอยู่
นี่เลยครับมาถึงคู่เอกวันนี้นะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรพญาไทแสงมรกตน้ำเงินเทียนชัยนะเอกเมืองนนท์สู้กันในพิกัดน้ำหนัก132 ปอนด์นะครับ นี่เลยครับวันนี้เราก็สัญจรนะ ในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับวันนี้เรามาที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่สงขลาโดยดร.วิชิตอรอนะครับช่อง8ช่อง8กด27นะครับวันนี้คุณแจ๊ดประสิทธิ์แล้วก็ผมนี่ร่วมกันบรรยายอยู่
เอาละครับข้อค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับเพชรพญาไทแสงมรกต ดาวโรจน์ฟอร์มร้อนแรงครับ22 ปีจากศรีรัตนจังหวัดศรีสะเกษครับ มีคุณท็อปแสงมรกตนะครับนำทัพนำทีมมาเองครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มรกตดำประพัฒน์มอเตอร์นะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับ ส่วนทางด้านของเทียนชัยครับในสังกัดของพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับ22 ปีจากรัตภูมิสงขลานี่เองครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับ เพชรพญาไทวันนี้ล่องใต้ครับมาเยือนทางด้านของเทียนชัยครับหรือว่าแสงเทียนนะครับ ขวากับซ้ายครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคู่รองของเราก็ซ้ายกับขวานะครับ สองคู่ผ่านไปน็อกทั้งสองคู่เลยครับทางช่อง8นะครับ เรียนเน้นย้ำนะครับเหมือนเดิมนะครับต่อยให้สนุกดูเดือดนะครับ รางวัลพิเศษนะครับโบนัสจากพี่พรยะลาครับ 20,000 บาทด้วยกันนะครับนอกเหนือจากเงินรางวัลค่าตัวเลยครับเอาละครับแข้งขวาแน่นๆมาแล้วครับ สัญญาณเตือนให้กับทางด้านของเทียนชัยครับอย่าหลุดอย่าหลวมนะครับ
เอานี่แหละครับพี่พลยาลาวันนี้มีรางวัลอาชีพให้20,000รับไปคนละ10,000นะครับดูเดือดทำให้ได้ฝ่ายแดงเพชรพญาไทน้ำเงินเทียนชัยวันนี้เราสัญจรมาที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่โดยดร.วิชิตรอนะครับเอา มวยสนุกมาขวาไปวันนี้คุณแจ๊ดประสิทธิ์แล้วก็ผมจะมีข่าวเอาลุ้นกัน
ไกลๆนะครับ ออกได้ออกเลยครับ เนี่ยครับแข้งซ้ายครับ ข้อข่ายนั้นใหญ่อยู่แล้วนะครับมาตรฐานการฟิตซ้อมดีครับเอาละครับขวาคืนมา ใจคอจะเอาคืนแล้วครับ โดนก้านคอก็จะเอาก้านคอคืนแล้วครับโดนแบบไหนจะเอาคืนแบบนั้นแล้วครับทางด้านเพชรพญาไท ฟอร์มนี้สดใสซาบซ่าแล้วครับ
แม่ วันนี้หลายๆฝ่ายนะครับแม่อุทัยทัพอาสาชูชีพเตรียมโอกาสดร.ช้างด้วยอาลุ้นกันสมพรเอานายกอบตเกาะขนุนกัมปนาชูสวัสดิ์เอาลุ้นรายการนี้อยู่แปดริ้วแปดริ้วเอาขยับมาเอาป่าเปียกด้วยคุณปัญญาทองเอาลุ้นมาฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทน้ำเงินเทียนชัยวันนี้เรามาสัญจรที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่สงขลา โดยดร.วิชิตรอนะครับ นี่แหละครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับพระท่านเดชอิศขาวทอง รัฐมนตรีนี่นะครับช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้ให้เกียรติเป็นประธานมวยการจัดการแข่งขันด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านแหละครับขอบคุณท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยชาวใต้ด้วยครับหนาตาครับวันนี้ กับการมาครั้งแรกของมวยดีวิถีไทยนะครับมาเปิดตัวครับ เปิดสนามมวยแห่งนี้นะครับสนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ครับ เรียกว่าเป็นสนามมวยมาตรฐานของพี่น้องชาวใต้มานานหลายสิบปีแล้วนะครับ แต่ว่าต่อจากนี้ไปครับเวทีแห่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ให้นักมวยนะครับ ได้มีโอกาสโชว์ครับหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาตามครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณโคคาโคล่าด้วยครับเอาละครับตามกันต่อครับยกที่2นะครับคู่ไฮไลท์ในวันนี้ครับเพชรพญาไทกับเทียนชัยหรือว่าแสงเทียนครับ มาตรฐานข้อค่ายดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ เชื่อว่ายกนี้น่าจะเข้มข้นแล้วครับต่อยให้สนุกนะครับ เงินรางวัลพิเศษ โบนัสพิเศษครับคู่ดุเดือดจากพี่พรยะลาครับยังอยู่นะครับ 20,000 บาทด้วยกันครับเอาไปแบ่งกันคนละหมื่นแล้วครับเอาไปเล่นสงกรานต์ครับเอาไปสาดน้ำสงกรานต์นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมดูมวยกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆครับ ตอนเย็นๆนะครับออกไปเล่นน้ำนะครับ เทศกาลมหาสงกรานต์เย็นทั่วล่ามาแล้วครับ รดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ แข้งซ้ายครับซ้ายกับขวานะครับ เพชรพญาไทตอนนี้ฟอร์มร้อนชาแล้วครับวันนี้ล่องใต้มาเจอครับ ตัวเก่งของพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับ แล้วครับวงใน เหน็บด้วยเข่าซ้ายครับ เก่าเกมกระดูกดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ค่อยๆย่องค่อยๆขยับเข้าไปครับต้องละเอียดนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะจบแบบไหนจบอย่างไรครับ ยังชิงจังหวะกันอยู่นะครับ แข้งซ้ายมาครับทางด้านของ เทียนชัยครับจากแสงเทียนนะครับเปลี่ยนเป็นเทียนชัยครับ พี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาสร้างมวยเอกให้กับวงการมวยเยอะแยะมากมายครับปัจจุบันนี้เป็นโปรโมเตอร์นะครับจัดการแข่งขันอยู่ที่ภูเก็ต ทุกวันพฤหัสนะครับ ท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยไปติดตามได้ครับ ค่อยๆโยกเข้าไปครับเพชรพญาไทเนี่ยครับแข้งขวา ค่อยๆมาครับ ค่อยๆมาครับ ใจเย็นๆนะครับ มายังไม่โดนจุดเดือดเลยครับ ใกล้ๆกลางเวทีครับเอาละครับหมัดซ้ายไม่โดนครับแต่ว่าแข้งซ้ายครับพับใน เอาละครับคืนมาด้วยแข้งขวาครับแน่นๆแล้วครับ เริ่มที่จะแน่นนะครับช่วงท้ายๆนะครับ ช่วงท้ายๆปลายยกที่2แข้งขวามาอีกแล้วครับทางด้านของเพชรพญาไท เนี่ยครับ ต้องบอกว่าจังหวะฝีมือทุกตัวครับเพชรพญาไท และก็แสงมรกตชุดนี้ครับ ผลงานที่ผ่านมาต้องบอกว่าร้อนชาแล้วครับ ในยุคของคุณลูกนะครับ พี่หนุ่มน้อยนี่ทำมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อครับตอนนี้สู้กับรุ่นคุณลูกแล้วครับ เดินทางมาจากกรุงเทพครับทางด้านเพชรพญาไทแต่ว่าเป็นนักชกจากภาคอีสานแล้วครับศรีรัตนศรีสะเกษกระตุกเหลี่ยมนี้ครับแทงได้สวยครับ เทียนชัยครับ ชิงจังหวะครับ เพชรพญาไททำไฮไลท์มาเพื่อจะเล่นสงกรานต์ที่หาดใหญ่โดยเฉพาะเลยครับ ขยับเข้าไปครับ หลายๆคนนะครับ เพชรพญาไทสุภชัยเล็กบินลาดินครับเพชรทวีศักดิ์พลอยทวีศักดิ์แข้งขวา คนอื่นก็เป็นมวยซ้ายนะครับแต่ว่าเพชรพญาไทเป็นมวยขวาครับ เอาละครับวันนี้เจอกับมวยซ้ายครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะแก้ยังไงครับแสงมรกตบิด วงในไม่ปะทะด้วยนะครับ เทียนชัยถึงตัวหมดยกก่อนครับชมโฆษณาสวยๆเดี๋ยวกลับมาตามต่อคณะสพงษ์อมรครับ นำกระเช้าผลไม้นะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับมวยดีวิถีไทยที่สัญจรมาที่สนามมวยแห่งนี้ครับขอบคุณนายหัวประพิษเตละกุลนะครับ นายใหญ่แคมปอเตละกุลครับแล้วก็พี่พรยันลาครับ คนหัวใจใหญ่ของเรานะครับก่อนที่จะชมยกต่อไปครับ ขอเชิญชมนะครับรายการมวยนัดยิ่งใหญ่ในวันจันทร์ที่ 28 เมษายนนี้ครับ ที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราวนะครับหน้าที่ว่าการอบต.ละงูจังหวัดสตูลนะครับ รายการนัดนี้เงินรายได้มอบให้กับศูนย์ศึกษาเด็กพิเศษนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเด็กพิการในอำเภอละงูครับสเดชพันธ์นะครับวันจันทร์ที่ 28 เมษายนนี้ครับรายการใหญ่นะครับรายการใหญ่ครับ ไปให้กำลังใจกันได้ครับ อีกหนึ่งรายการดีที่น่าสนใจและก็น่าติดตามครับเดี๋ยวรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปจะทยอยประชาสัมพันธ์ให้นะครับเอาละครับตามต่อครับบนเวทีครึ่งทางยกที่3ครับคู่ไฮไลท์ในวันนี้นะครับ แข้งขวามาแล้วครับไม่ถอยโอ้ยเจอบาทา ลูบหน้าเข้าไปครับ เทียนชัยครับ เย้ยหยันเสียเหลือเกินครับแย่รังแตนหรือเปล่าครับเทียนชัยเอาละครับ เพชรพญาไท นอกได้ในดีครับ สุดยอดจังหวะฝีมือครับมีทุกอย่างนะครับ รุกได้รับเป็นนะครับบนเวทีกรรมการมือดีเลยครับพงศักดิ์เป็นละม่อมแยกออกมาครับ ขยับเดินแล้วครับเพชรพญาไทไม่รอแล้วครับ ถ้าอยากจะได้รางวัลพิเศษ 20,000 บาทนะครับคู่ดุเดือดต้องเดินแล้วครับ เอาละครับมาเด้งตีเข้าขวาเหน็บเข้าไปครับ ต่อยให้เขารู้จักไปเลยครับวันนี้ล่องใต้มาครับ แยกเขี้ยวตีหน้ายักษ์ใส่เจ้าถิ่นเจ้าบ้านแล้วครับ เทียนชัยหรือว่า แสงเทียนครับแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายนั้นดีอยู่แล้วครับ เข้าซ้ายดักแทงแล้วดันออกไปเอาละครับนวลที่วงในครับตีได้ไม่ได้ครับเพชรพญาไทเข้าขวาป้าบเข้าไป
แม่คู่เอกวันนี้เฮ้ยต่อยดูดีเลยไฟแดงเพชรพญาไทน้ำเงินเทียนชัย เอาโอ้ เอาใส่ขวาไป ล็อกไว้ล็อกไว้เพชรพญาไทแดงเอาขวาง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 ไปเอาเทียนชัยเทียนชัยอย่ายอมอย่ายอม
โอ้โหนั่นแหละครับถึงอาวุธถึงใจครับเล่นใหญ่แล้วนะครับ ทางด้านของเพชรพญาไทจะไปแย่งอาชีพของเทียนชัยครับถีบไว้ครับหมัด 1-2 มาครับ หลากหลายนะครับศอกซ้ายทางด้านของเทียนชัยครับ หรือว่าแสงเทียนครับจำเก่าอยู่แล้วนะครับเอาละครับวงในตีไม่ได้ครับพงศักดิ์แยกออกมาครับ
นี่นะครับคู่เอกวันนี้ ช่วยกันเชียร์ช่วยกันเชียร์ไฟแดงเพชรพญาไทน้ำเงินเทียนชัยนี่นะครับดร.วิชิตอลอนี่พามาที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ มันต้องอย่างนั้นโหแทงไป โอ้ย
ถึงพริกถึงขิงถึงข่าถึงตะไคร้นะครับ ครบเครื่องเย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟครับ ชาบูหมาล่าใส่ไปครับใส่ไปครับ เพชรพญาไท เนี่ยครับเดินในรู้จักแล้วครับวงในบิดหักเททิ้งลงไป
โอ้โห ขึ้นอย่าลุกช้าที่โดนนับเอาหมดยกหมดยกเอาพักก่อน
กลับสู่สนามนะครับกลับมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับ เดินทางมาถึงคู่เอกคู่ไฮไลท์ของเราในวันนี้ครับผ่านไป3ยกแล้วนะครับ เข้มข้นครับดูไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้านะครับดูนะครับแต่ละช็อตแต่ละช็อตของทั้งคู่เลยครับ เพชรพญาไทวันนี้ล่องใต้ครับเจอกับทางด้านของเทียนชัยครับโอ้โหเนี่ยครับถีบหน้ามาทารูปพัก นี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยไม่ได้จะถีบกันง่ายๆนะครับ
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ใช่ยืนหน้าให้ถีบนี่ต้องหลบหน้าด้วย วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพระท่านเดชอิดขาวทองนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับให้เกียรติเป็นประธานจัดการแข่งขันในวันนี้ด้วยขอบคุณมากเลยครับแล้วก็ในทีมงานด้วยนะเอา
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านผอ.พิทยารัตนพันธ์นะครับขอบคุณสจ.นิยมพันนารายครับขอบคุณนะครับ คุณเอกยังอภัยณสงขลาครับนายอำเภอหาดใหญ่คุณประทีปแก้วประสิทธิ์ ผู้จัดการนะครับฝ่ายกิจการพิเศษนะครับของบริษัทหาดทิพย์ ผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมกีฬามวยอาชีพจังหวัดสงขลานะครับ คุณดิเรก แล้วก็คุณนิติสมุยครับ
เอามีมาลุ้นเลยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับหาดทิพย์ภาคใต้ด้วยเลยทีเดียว14จังหวัดเอาลุ้นไปลุ้นไปไฟแดงเพชรพญาไทเอาฟันไป น้ำเงินเทียนชัยตีไปเพชรพญาไทเอาพงศักดิ์แก่แยกเอาลุยเลย
ยันป้ายไปเลยครับเอาไว้สุดไปเลยครับ สุดได้แค่ไหนเอาไว้สุดเลยครับเอาละครับอย่างที่เรียนไปครับเกมนั้นเปิดแล้วครับถึงอาวุธถึงใจแม่เนี่ยครับจะหักเขาแต่ว่าตัวเองเสียหลัก ล้มไปเองนะครับทางด้านของเทียนชัยซ้ายมาลุกขึ้นมาซ้ายมาศอกซ้ายครับ โดนเหมือนกันนะครับทางด้านเพชรพญาไทไม่ใช่ว่าไม่โดนครับ
โอ้โหคู่นี้มันสมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับเป็นมวยรุ่นใหญ่แต่มัน สุดๆเอ้าไฟแดงเพชรพญาไทน้ำเงินเทียนชัยเพชรพญาไทเอาขวาไปแตกแล้วนะแตกแล้วนะแตกแล้วนะเพชรพญาไทแตกแล้วนะโอ้
แพทย์สนามมีงานทำแล้วนะครับงานเข้าแล้วครับแพทย์สนามนะครับเข้าซ้ายยัดแล้วคาไว้ครับ ถึงอาวุธถึงใจนะครับไม่ผิดหวังครับคู่ไฮไลท์ของเราในวันนี้ครับข้อค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ มาตรฐานการฟิตซ้อมดีครับ เทียนชัยมีพี่หนุ่มน้อยยืนอยู่ที่มุมครับทางด้านของเพชรพญาไทก็เจ้าท็อปแสงมรกตนะครับ
เอาลูกชายของจ่าทุยเอากรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อมวันนี้นะครับเราพามาที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่นะครับสงขลาโอ้โห
โอ้แตกแล้วครับเพชรพญาไทครับเอาละครับมีตำหนิแล้วแค่ขวาแต่ว่า แผลแตกแค่นี้ไม่ยี่ราครับ ปลายหน้าขวางหน้าไว้ครับสามเหลี่ยมมุมกลางนะครับ สุดๆไปเลยครับคู่ไฮไลท์นะครับ ขยับเดินต่อเพชรพญาไท เดินไปครับ แข้งขวา มาพลิกออกมาอุ้ยนะครับเผลอไม่ได้แล้วครับเทียนชัยครับ
โอ้โห
ชื่อเทียนชัยแต่ว่าไม่หน่อมแนมนะครับศอกคมกริบเลยครับ
เอาลุ้นเลยนะครับฝ่ายแดงเพชรพญาไทน้ำเงินเทียนชัยพงศักดิ์ไปละม่อมห้ามแยกเอาบุกบุกเพชรพญาไทบุกอีกบุกไปบุกไป เอาซ้ายมาขวาไปเทียว
โอ้โหลุ้นกันระทึกเลยครับแต่ละช็อตแต่ละช็อต เนี่ยครับ รับก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาคืนครับเอาละครับเพชรพญาไทแข้งขวา หาดวลแล้วครับวงในนะครับ เหน็บด้วยเข่าซ้ายครับพยายามจะตีแล้วค่ะรอกรรมการมาแยกแล้วครับทางด้านของเทียนชัยครับ
ลุ้นเลยนี่แหละครับคู่เอกวันนี้เหมาะเหม็งเหมาะจอเอาพงศักดิ์ไปละม่อมแก่แยกไฟแดงเพชรพญาไทน้ำเงินเอาบุกไปเอกเพชรพญาไทเอาขวาไป เทียนชัยยังไม่โตยังทีไปทีหนึ่งเทียนชัย เอาขยับขยับเอาอย่ารออย่ารออย่ารอเอาซ้ายไปต่อยขวามาเอาปล้ำไปมากรรมการแยก
เข้มข้นเร้าใจไม่ผิดหวังครับ หมดยกครับเดี๋ยวกลับมา
เราสัญจรมาที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับต้องขอบคุณนะครับพระท่านเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับที่ให้เกียรติเป็นประธานหน่วยการในวันนี้นะครับนี่แหละครับในนามของดร.วิชิตอรอด้วยนะครับเอ้า
แล้วก็อีกหลายๆท่านแหละครับท่านสสศักดิ์สิทธิ์ ท่านผอ.พิทยารัตนพันธ์นะครับนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ครับสจ.นิยมพันนารายครับ ท่านเอกยังอภัยณสงขลาครับนายอำเภอหาดใหญ่ครับแล้วก็คุณประทีปแก้วประสิทธิ์นะครับผู้จัดการของโคคาโคล่าภาคใต้ครับ แล้วก็รายการมวยนัดดีนัดยิ่งใหญ่อีกหนึ่งนัดนะครับที่จังหวัดสงขลาแห่งนี้ครับ
มา
มวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์ครับคุณสมัยสกุลเมตตาจะสัญจรมาในวันที่ 21 เมษายนนี้ครับเจอกันที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ
เอามาลุ้นบนเวทีนะครับ วันนี้หลายๆฝ่ายนะครับสจ.นิยม พันนารายด้วยนะครับแล้วก็ นายเอก ยังอภัยนะครับณสงขลาด้วยนายดิเดกนะครับเอียดหมานด้วยว่าโอบครับแล้วก็นิติสมุยด้วยเอารวมกันมาวันนี้มวยมันมวยมาแล้วแฟนเยอะเลยนะครับนี่แหละครับดร.วิชิตอรอนะครับประธานของศึกมวยดีวิถีไทยครับ
เอาละครับต้องบอกว่าอบอุ่นมากๆครับกับการล่องใต้วันนี้นะครับ ของมวยดีวิถีไทยครับได้รับการต้อนรับ จากท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยชาวใต้เป็นอย่างดีครับ ยกสุดท้ายนะครับ3 นาทีสุดท้ายครับ เพชรพญาไทกับทางด้านของเทียนชัยครับ ชื่อใหม่นะครับชื่อเดิมก็คือแสงเทียนแหละครับ ในสังกัดของคุณหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับข้อค่าย ใหญ่อยู่แล้วนะครับค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยครับ สิงห์ป่าตองศิษย์หนุ่มน้อยครับค่ายนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วครับมาเอาละครับโยกขยับมาพับในครับทางด้านของเทียนชัย เพชรพญาไทค่อยๆขยับเข้าไปครับ น่าเสียดายครับกับเวลานะครับที่มันผ่านไปเรื่อยๆครับยกสุดท้ายแล้วครับยกสุดท้ายแล้วครับ
นี่แหละครับช่อง8นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับโดยดร.วิชิตอรอนะครับให้ท่านได้ชมมวยมันๆอย่างนี้วันนี้เราสัญจรมาที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่สงขลานะครับโอ้ยแฟน แน่นเลยทีเดียวนะครับวันนี้มาตั้งแต่โอ้โหหัววันเลยแล้วก็สบายใจนะครับ สนามมวยโอ้โห โอ้โถงกว้างขวางแล้วก็นี่ล็อกเล็กนี่สะดวกสบายมากๆเลยครับ
เดี๋ยวท่านสจวิชิตจรีโนเวทใหม่นะครับ ใครต้องการจะใช้สนามนี้ก็ติดต่อมาได้ครับใช้เป็นเวทีในการสร้างมวยรุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆครับก่อนที่จะไปสู่เวทีใหญ่นะครับตรงนี้แหละครับจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับสนใจติดต่อมาได้ครับ เอาละครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานของตัวเองครับ โอ้โหน่าเสียดายครับที่ผ่านมาออกอาวุธกันดีมาตลอดนะครับแต่ว่ายกนี้เข้าใจได้ว่ามันกดดันแล้วครับ
นี่แหละครับมวยรุ่นใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ง่ายนะไม่ง่ายที่จะโอ้โหจะจัดกันได้แต่ละครั้งแต่ละคู่นะครับวันนี้ขอบคุณหลายๆฝ่ายทั้งคุณชูชีพตรีโภคาด้วยดร.ช้างอุทัยทัพอาสาด้วยนะครับ มาหลายๆฝ่ายนายกอบต.เกาะขนุนกัมปนาทด้วยอ้าวลุ้นรายการนี้อยู่
แล้วก็อีกหลายๆท่านแหละครับท่านนายกสมชาติเดชดอนสตเมจีรัชยาครับผอ.นิยมกิจดองสวงนะครับ นี่ก็เป็น FC ของพวกเราครับโกน้อยปืนรัตนาครับท่านลุ้นอยู่หน้าจอครับ
นี่แหละเอา หลายๆฝ่ายนะครับ แม้กระทั่งสจ.เปรี้ยวอุทัยด้วยนะนี่ นายก โด้งเอาลุ้นเลยลุ้นเอาโยกไปโยกไป มาปลายยกแล้วนะครับปีเร่งกลองรัวแล้วอ่ะฝ่ายแดงวันนี้เพชรพญาไทแสงมรกตนะครับน้ำเงินเทียนชัยเอกเมืองนนท์ สู้กันในพิกัดหมดยกสุดท้ายนะครับ132 ปอนด์ครับ
ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านแล้วครับมาแล้วครับใบแรก จากดำเกิงมีศาสตร์นะครับ ใบที่2ครับสุนทรศรีบลลาครับ ใบสุดท้ายนะครับวรชัยพุทธซอนครับรวมคะแนนแล้วไปทางไหนครับรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือครับทางด้านของเพชรพญาไทครับ เป็นฝ่ายเฉือนชนะคะแนนทางด้านของเทียนชัยไปได้แบบสนุกเลยครับ นี่คือคู่ไฮไลท์ของเราในวันนี้ครับ บนเวทีครับเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษมอบให้ครับ
มวยดีวิถีไทย